ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้
ให้ homeservice บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ
ทำไมแอร์ไม่เย็น
Home Service Call Center ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หกพัน
นอกจากแอร์ไม่เย็นแล้วเนี่ย ปัญหาน้ำหยดนี้เกิดขึ้นนานหรือยังครับ แล้วล้างแอร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ประมาณปีหนึ่งแล้วเหรอครับ
โอ้งั้นให้ homeservice บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ
งั้นฝากด้วยนะครับ
เรามีบริการตรวจเช็ค และทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศที่ได้รับมาตรฐานถึง สิบห้า ขั้นตอนเลยนะครับ
เริ่มตั้งแต่การตรวจวัดค่าแรงดันไฟฟ้า ตรวจวัดปริมาณน้ำยาแอร์ ตรวจสอบสายกราว และจุดเชื่อมต่อสายไฟครับ หลังจากตรวจสอบสาเหตุของปัญหาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำความสะอาดต่อไปครับ
ก่อนที่เราจะทำการล้างแอร์เนี่ย เราจะต้องมีการปกป้องพื้นที่กันก่อนนะครับ
ถอดชิ้นส่วนต่างๆของคอยล์เย็นออกมาทำความสะอาด แผ่นกรองมีฝุ่นเกาะอยู่มาก คือสาเหตุที่ทำให้ความเย็นหายไป และกินไฟมากขึ้นครับ
แล้วทีมช่างนี่ล้างแอร์ได้ทุกรุ่นไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นแอร์รุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ระบบธรรมดาหรือระบบอินเวอร์เตอร์ ทีมช่าง homeservice ของเราก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ทุกรุ่นเลยครับ
ทำความสะอาดชิ้นส่วนต่างๆของคอยล์เย็น และมีการปกป้องพื้นที่ด้วยกระโจมแอร์ อุปกรณ์พิเศษของ homeservice ครับ เป่าและเช็ดให้แห้งก่อนประกอบกลับเข้าที่ ขั้นตอนต่อมาเป็นการทำความสะอาดคอยล์ร้อน โดยการฉีดน้ำทำความสะอาดด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เป่าให้แห้งและประกอบกลับเข้าที่ครับ
บริการล้างแอร์ของ homeservice เสร็จภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับ
เย็นเหมือนใหม่เลยนะครับทีเนี้ย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยทาง homeservice เราเนี่ยยังจะเติมน้ำยาแอร์ให้อีก สิบ ปอนด์ด้วยนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับ นึกว่าต้องจ่ายค่าน้ำยาแอร์เพิ่ม แต่ฟรีครับ กลับมาเย็นเหมือนเดิม สะอาดสดชื่น ต้อนรับหน้าร้อนพอดีเลยครับ
ก่อนทำการล้างแอร์ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนว่าแอร์ที่ใช้อยู่เป็นรุ่นอะไรระบบไหนเพื่อให้เจ้าหน้าที่เติมน้ำยาแอร์ให้ถูกต้องครับ
ปรึกษา homeservice เรื่องบ้านๆ by HomePro ครับ
ติดต่อ call center ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หกพัน ครับ